ปลาคอตัวละ200มาเบิงมือนี่ผู้ใดสิลมละลาย อุ้ย ว้ายอุ้ยใหญ่ใหญ่อยู่เด้อ
จริงปะเนี่ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยกูเบาเบาเบา ดูดเยอะไปป่ะ ฮะ
ร้อนนะ
เหมือนหล่อนน่ะ
อุ้มแข็งกัดปุ๊บวัดปั๊บติดแน่นอน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยปลาอะไรปลาป่าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มือนี่เอ็นหนิงกับสิมาตกปลาคออีกแล้ว แต่ว่ามือนี้ค่ะพิเศษนะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือเอ๋ยเมมี่ไหน <laughs>
แย่งซีนแล้วแย่งซีนเจ้าของช่อง
มือนี่เฮาอัน มีแข่งกันแม่นบ่แม่นบ่
เอาแน่นอนมาทั้งที เราจะมาเอาตังไป
ไม่ ไปไหนดี
จิบเบียร์สักลังหนึ่ง
<laughs> ปลาคอตัวละ200มาเบิงมือนี้ผู้ใดสิลมละลาย
ที่ตัวเรามีคนละ400
ใช่
ตังที่ตัวของใครหมดก่อนก็คือแพ้
ปลาข้อปลาชะโดมาตามชมกันปะ
ไป
เฝ้าไปตก
ไปไปไปรีบไป
นี่ทุกคนเข้ามาหอดม้าเลยนะคะการแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วนะ
5 4 3 2เริ่มไป
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ตีกันเอง ตีกันเอง อยากได้200
เอาไปโลดถ้าคิดว่าตกได้
โคตรดูถูกเลย เฮ้ยเฮ้ยมันฉีดน้ำดีว่ะ อย่างนี้ใช่ไหมรถคันแล้วมันก็จะแบบ
กก
ฝ่ายเงี้ย
ใส่ไง
ขนาดใจ เอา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  เอาเอา
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
นี่
ไม่ได้กินมันเลยว่ะ
อุ้ย หลุด พี่แช่งหนูใช่ไหม
ไอ้ หลุดขาด
นิสัยไม่ดี
อุ้ยเราโกตั้งนานไม่ทำไมไม่กินของพี่วะ
เกือบเสีย 200แล้วเกือบได้เงิน 200 แล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้มันหลุดได้ยังไง
พอวัดใช่ไหมแล้วมันก็ฟึบยังไม่ได้วัดซ้ำเลยมันฉลับฟึบเข้าไปก่อนโอ้เป็นหยังอุ้ยปลาหาง่ายๆตกง่ายๆนึงปลา
ฉลับอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยกะแล้ว
<laughs> จะถึงแล้วนะอยู่ใกล้ๆมันมากัดเฉย เหมือนหมายตัวเองลุยได้เอ้ยเหยื่อตัวเองลุยได้บ้างนะ อุ้ย ว้าย ได้ก้อนจังไหนวะ อุ้ย
ใหญ่ด้วยอ่ะ
อุ้ยจริงบ่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่รักอยู่เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปหา
หลุดแล้วมั้ง ชิบหาย
ติดอีหยังวะว่ามันติดตะข่ายตินี่
หลุด
หลุดเหรอ
ไม่รู้เฮ้ยไม่หลุดยังอยู่
เอามาเอามา เอามาเอามาอุ้ยซ่อนดีบ่ฮือเดี๋ยวข่อยเสียเงิน 200เด้
ไม่ใหญ่หรอก ไม่ใหญ่หรอกอุ้ยใหญ่
อุ้ยใหญ่ใหญ่อยู่เด้อ ยังอยู่
ฮัดอยู่ฮัดอยู่ช้อนเลยช้อนเลยช้อนเลย
อย่าเพิ่งอยู่ไหน
ช้อนเลยหนิงบอกก็ไม่ติดแต่ดิ
ยังอยู่เนี่ย
เฮ้ยหลุดไปแล้ววะหนิง
จริงเหรอ
เฮ้ยยังอยู่โอ้โห
อยู่แป๊บนึงเด้อ
โคตรแรงเลยว่ะ
อ่ะ โอ้โคตรใหญ่ปาดเดี๋ยวพี่เมย์ วู้
ได้200ของหนิงแล้ว
โอ้ อุ้ยตอนแรกคอยสิเป็นตัวแรกแล้ว
โอ้โห
ที่จริง
ตัวแค่
<laughs> ที่จริงอะคอยสิเป็นตัวแรกแล้วทุกคนต้องว่ามันวัดว่าถนัดแหม
ตัวแค่นั้นนะเอามาทำอะไรกัดดัง
คอยถนัดวัดฟังนี่แต่ป่ามันแฉลบ
กัดเป๊ะตัวเล็กเอามาทำไมเนี่ยตัวนี้เอามา 200เร็ว
อุ้ยถ้าป่าบ่ท่านขึ้นเลือกอะถ้าบ่ท่านปลดเนี่ยก็แสดงว่าอันบ่ได้เนาะ เสียทั้งเงินซ่อนป่าให้พร้อมปาด2 โลกว่าทุกคนเบิง
ตกอะไรอ่ะ
กบทรายคำแก้วกบสกล
ตีไหม ตีไม่กี่ไม้นี่คือแบบ สุดยอดว่ะ
เบิงที่ทุกคน
เพราะปกติเมมี่เนี่ยตกจะไม่ค่อยได้ปลาดูเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บได้เลย
เหยื่อมันหมาน่ะนะเขาก็แบบถ้าทุกคนติดตามพี่เมย์นะสิฮูว่าแล้วสิได้โตแค่นี้ไหมเนี่ยโต2 นิ้วเนี่ยเห็นว่าพอใส่คำแก้วเนี่ยโอ้ยได้โต2
เออว่ะ
โล
โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลย ไม่ยังโดนเลย โอ้โห
นี่ทุกคนกบทรายคำแก้วตัวน้อยได้นี่ 3.5 เส้นขนาด6 กรัม แม่นหยังนี่พอได้ปลาแล้วเป็นบ้าติ
หมาเนี่ยลูก
โอ้ยเอาเงินให้เขากันออกโอ้ย
200 รู้ชะตากรรมตัวเอง
เหยื่อก็ให้ใส่เงินก็ยังมาเสียอีกแหมโอ้ย
ขอนะตัวเนี้ย
ขออย่าง
ขอเหยื่อ
เอามา150 บาท
โอ้โห ดูมันยังขายอีกอะทุเรศมาก
โอ้ย เขาได้ป่าเขาขายตัวละ300ก็ยังได้เด้นี่ เขาขายตัว300ซื้อข้างนอก150 บาทมาตกน้ำห้าเขาขาย300เอาหาซื้อบ่ได้เด้ บนเรือหาซื้อบ่ได้เด้
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไรอะส่งให้100เดียว นิ่มๆค่ะทุกคนวันนี้เมมี่ได้เบียร์ลังหนึ่งแน่นอน
ไปไหนดี
จิบเบียร์สักลังหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวคอยก็ได้โตอันประมาณ10 โลถ้าเบิ้ง
โอ้โห
10 โล
ไม่เขานับหนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่งนะ
โอ้ยเมื่อกี้นะ เสียดายแต่ว่าเขาก็ต่อให้เขาอะนะที่จริงอะป่าที่จริงจะอยู่แหละเขาก็แบบอุ้ยสะบัดทิ้งดีกว่าเดี๋ยวสิแบบว่าคือเก่งก็ไม่มีแท้ประมาณนี้
ตัวต่อไป400ป่ะล่ะ
กูคิดหนักเลยทีนี้กูเพิ่งเสียไป200
กล้าเปล่า ตัวต่อไป400ป่ะล่ะ
ก็ได้400ก็ 400
มั่นใจ เอามาเด้400อ่ะตัวต่อไป
ผมนี่รีบเลย นี่ทุกคนเบิงมือนี่ตกปลากลางสายฝน กล่องใหญ่ใส่บ่ได้ก็เลยต้องใช้โกโปรเอาอาจสิบ่คลิปนี้อาจสิบ่มีช็อตซูมเนาะ เบิงช็อตซูมมาหลายหลายคลิปแล้ว
ไม่เป็นไร เขาลุ้นว่าใครจะรวยวันนี้
มื้อนี้มาอันโฟกัส
เขาลุ้นอย่างเดียวว่าใครจะรวย
ว่าไผสิอันรวยไผสิล่มละลาย
นั่นไง
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
400กู 400
เบาเบาเบา เฮ้ย
400 400อยู่เด้ออยู่เด้อ
เฮ้ย เฮ้ยมันทำได้ไงอะ
เฮ้ยเงือกอยู่
เฮ้ยยังไง
เปลี่ยนสวิงทันแม่
ค่าช้อน200
มาซานเมื่อกี้
ค่าช้อน200
เขายังไม่ได้อยู่
มันนิ่งเกิน
แต่มันก็ไม่ยังไม่เห็นเหยื่อดิ
ใหญ่ด้วย ตัวแบบ
อุ้ยดู
มีอุ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยมาแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้มันใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ย
สู้เหมือนใหญ่จังวะ
โอ้โห เอามาทำไมอะตัวแค่นี้แหมทำเหมือนแบบเยอะเหมือนใหญ่อะ ฮะเอามาทำไมเนี่ยตัวแค่นี้
โอ้ย โตซ้ำนี่แต่เขาได้400ได้ขึ้นมา 200แล้วก็กำไรอีก 200
อะไร อะไรวะ นี่ ตีคู่กันมาแบบเนียนๆขนาดนั้น
ทุกคนที่จริงอะตัวนี้10 โลแต่ว่าเขาอัดโดนแล้วก็มันติดหญ้า
เขาได้ใหญ่
น้ำหนักมันก็เลยหดลง
เขาได้ใหญ่กว่า
ที่จริงขอได้10 โล กับมันอันไปมุดหญ้ามันแบบ
มันสู้ 10 โล
มันเมื่อย
เหลือตัวแค่นี้
ไงมันมุดหญ้าหุ่นมันก็ลดหวบหวบหวบเหลือตัวซ้ำนี่จ้อย
เดี๋ยว ดื่มไอ้นี่ เขาเรียกเหรอกัญชาดูดเยอะไปป่ะ ฮะ
ร้อนนะ
เหมือนหล่อนน่ะ
นี่กบทรายคำแก้ว
แม้ขนาดไอ้ตั้งแต่ถูกกฎหมายนี่คือแบบหัวเราะอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วมันรั่วอย่างนี้แล้ว
แบบ
หนูก็กินกับพี่นั่นแหละ
เลาะอ๋อ ชิบหาย
นี่ กบทรายคำแก้วกบสกลสีดำ 3.5 เส้นน้ำหนัก6 กรัมเอาไปเอาเงินมาติ
เล็กอะ เล็กอะ
ไปเอาเงินมาแม่
เล็ก
เอาหน่อยขอก็ได้400ได้ล่ะเอา
โอ้โห
หน่อยขอก็ได้ 400 เด้
ไม่น่าเลยแม่พี่คือแบบมั่นใจในตัวเองเกินอะ
โอ้ยตัวหน่อยตัวใหญ่กับปลา
กะว่าแบบ เอาแล้ว400 แทบหมดแล้วนะ
เอาไปเอามา
ชิบหายแล้ว มีโอกาสอีกแค่ตัวเดียวนะเนี่ย
ถ้าซาเดี๋ยวเขาคิด500 ได้บั่น
ถ้าไม่งั้นนะ หมดอะหมดตัวแล้วเนี่ยเมมี่เนี่ย ไหนอะ400
ไผเราบอกเองว่าอัน ตัวต่อไปตัว400บ่ล่ะอ่ะได้ตัวบัด
200ก่อนได้ป่ะติดไว้ก่อนฝนมันตกอะ
ตาซี่โตนแท้คือสู
มันเปียก เอาติดไว้ก็400ไงเอาเนี่ยอ่ะ400 400มันอยู่ในกระเป๋า
อ๋ออ่ะก็ได
มันเปียกฝน้มันตก
ทุกคนเป็นพยานเด้อถ้าเราว่าให้เด้อข่อยสิโพสประจานเราเด้อ
โอ๊ย
ข่อยสิโพสประจานเรา ข่อยสิเอาเงิน
โคตรโหด
200ขาดอีก200 นี่
มันเมากัญชาจริงอะดูแล้วเนี่ย
<laughs> ไปเอาไปหาอีกตัวที่3 1,000
แจ๋วว่ะ คือแม่งวัดทีเดียวอยู่เลยอะแล้วอยู่มันมุดเข้าไปแล้วมันยังอยู่อีกเนี่ย
แม่นี่เบิ่ง
โคตรแจ๋ว
เบ็ดแบบ คมแข็งกัดปุ๊บวัดปั๊บติดแน่นอน
พอตกอย่าคุยเยอะ
โอ้ยป่ะ
ตัวสุดท้ายตัวตัดสินชีวิต
ใช่
ห้องไม่เกี่ยวด้วย
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยมึงรีบแล้ว ไม่มีหมวกด้วย
บวนเห็นไหม
ติดหนัง เฮ้ยอีกแล้วเหรอขัดอีกแล้วเหรอ อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ย
อยู่ไม่ได้ก็กระโดดลงสิ
ตบกันไหม
อยู่ไม่ได้
ตบกันไหม
อยู่ไม่ได้ก็กระโดดลงเรือไปสิ
เหมือนแบบแค้นอะไรสักอย่าง ตัวนี้ตัวละ600อ่ะ พี่ใจป้ามขนาดไหนอ่ะ600
ตัวนี้ตัวละ600เบิ่งเด้อผู้ใดสิได้600คนนี้ให้คนนี้บอกว่าตัวละ600
ตา
เอา
ตัวนั้นน่ะ
กล้องตีไม่หยุดเลยอะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เฮ้ยตะกร้องไม่เกี่ยว
ตัวละ600เอาป่ะ
เอา
เอาไปดิกลัวที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยใครท้าเราไม่ได้
กลัวที่ไหนอ่ะไม่กลัวหรอก
มีแรงตกแบบ เพิ่มขึ้นอีก600อีกไหม นั่นไง
เฮ้ย
ช่อนด้วย
นั่น
เฮ้ย
ช่อนด้วย
เฮ้ยอะไร
ช่อนด้วย
เกือบได้เงิน600เกือบได้เงิน600เกือบได้เงิน600ทุกคนเอ้ย เอาไหมเอาไหม เฮ้ย
ว้าย
ใหญ่ด้วย
ปาด
เฮ้ยใหญ่ถ่าย
ใหญ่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  คำแก้วครับคำแก้วครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยตัวใหญ่มากสองกว่า
ย แต่ตอนนี้บ่ได้เงินเด้อ
ชิบหายแล้วนิ้งเราต้องเสียคนละ600ให้ตากล้อง
โอ
เราต้องเสียค้นละ600ให้ตากล้องได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้ ตุ้ม
ได้ยินตูมเลย
อุ้ยอุ้ยปลาอะไรปลาป่าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างเยอะ
เดี๋ยวมันใช่แม่คอกหรือเปล่าเนี่ย
อย่างใหญ่อะ ใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีกอะ3 กว่าเลยไหม
เฮ้ย3 เกือบ 4แล้วเนี่ย
เออ
ถ้าปลารุดเนี่ย
เอาไม่ช้อนแล้วแม่
เดี๋ยว
ขึ้นมาขนาดนี้
ถ้าปลารุดนี่โทษเขาเลยเด้อนี่
ไม่จะให้ตากล้องแบบเยอะแบบสะใจหน่อยไง
พอแล้วเดี๋ยวมันหลุด
เดี๋ยว มันต้องช้อนท้ายปลาชะโดอ่ะ
ใหญ่กว่าเดิมอีก
โอ้โหปลาป่าไซส์นี้เหรอ
ซ้อนท้ายเหมือนซ้อนท้ายมอไซค์ปะ
ใช่ สักทีดิ ใช้สักทีดิหมั่นไส้แล้ว
อุ้ยทุกคนเบิ่งขนาดข้ามแก้วตัวน้อย
เฮ้ย มันทำไมไปกัดของตากล้องอะ
3.5
3.5 เส้น
ตีตามตูดเข้ามาเลย
3.5 เส้นปลาชะโดใหญ่ๆแบบนี้เบ็ดเข้าเอาอยู่เบ็ดแค่1 โอเอง
เฮ้ยมันตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย
ไปสิปลา
มันอยู่ได้ไงวะ
เดือด
เออเบิ่งเบ็ดสีไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สี
สีแดง
มันอยู่ได้ไงวะ
แดง กินทุกสี
แต่มันถลอกหน่อย
ดูเพราะว่ามันเข้าไปข้างในมันเข้ามุมปากพอดี ตีตามตูดเข้ามากัดเลย
เฉยหูใหญ่มากอะปลาป่าหายากนะไซส์เนี้ย
อ๋อจะโม้ว่าตีขนาดตีทีหลังยังได้ปลานะ
เออ
คนมันหมานะ
ไม่เกี่ยวหรอกเหยื่อมันหมานไงเหยื่อมันแบบยั่วๆใครใช้ก็ต้องโดนเอ้ยแต่
คนนี่แหละ
คืออะไรวะ
ทำไม
คนนี่แหละมา
ฉันได้ตัวเล็กสุดวะเนี่ย
เออใหญ่ด้วย
ปลาป่าไซส์นี้หายากนะ
เดี๋ยวนะเอ๊ะใหญ่กว่าทุกคนเลยนะ
โอ้โห
เออ โอ้
มองนี่
อุ้ย
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ยมันกัด ของหนีอีกแล้วอ่ะ พี่ก็ต้อง
เออใช่เนาะ
ตีตาม
เสียงมือปลาช่อน
พี่ก็ต้องตีเข้าไปตาม
หนีเด้อหนีเด้อขอถีบตกเรือเด้ขอถีบตกเรือเด้
อ้าวโอ้โห
อะ
จะโหดไปไหม
ก็เอาเงิน600
ก็เอาเหมือนกัน600เนี่ยจะเอา
เพื่อเงิน 600ฉันทำได้ทุกอย่าง
เงิน600คืนเนี่ย
บ่มีทางดอก
ทำไมมันไม่กัดของมิมี่เลยล่ะ
บ่มีทางดอก
กูอีกแล้ว
อ้าวดีสิครับ600 600
ใจเย็น
600 600 ระวัง
เราไม่กลัวหรอกมันอาจจะมากัดตามหลังก็ได้ใช่ปะ
เหมือนตากล้องอะ
เออเนี่ยเราเอาสูตรตากล้องไงข้างหน้าอาจจะไม่กัดแล้วกัดตีตามหลังอยู่
มันจะได้ไงเขามีฝีมือ เขามีฝีมือแต่พี่ไม่มี อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะกัดดีทล่า
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
ตามไหมไม่เอา เสียงตดติ มันบ่ ตดเอิ่นป่าอีกแล้วเขาก็ว่าเป็นเสียงตดตะกล้องโอ้ยเสียงตดเอ่ยแม่โอ้ยสร้างบ่อายเนาะสุ
อ้าวปลาหายไปไหนวะ โอ้
ขมิบแน่กับว่าได้
ก็พี่ตดเรียกปลาให้ไง ในช่อง
ขมิบแล้วบอก
ขมิบแล้วหูรูดไม่ดี
ข มิบแหละ ถ้าพี่ไม่ขมิบเนี่ย มันไหลออกมาเลย
อุ้ยนู่นนู่นนู่น อุ้ย อุ้ยอุ้ยตามคือประกัดล่ะสู เอาคือประกัดล่ะ
ตรงนี้โล่งกว่าจริงโล่งกว่า
ตีซ้ำหมายไหนของไป
ใหญ่เลย นี่ ใหญ่เลย
อุ้ยนี่ นี่ นี่
อะไรวะที่มันกั่ดอยู่ตรงนี้มันไปกัดตรงโน้นมันซ้ำไงอะ
นี ว้าว 600คอยหายแวบไปก็ตา คอยแบบอุ้ย600 600คอย
อะไรไม่ได้ตีเลย เฮ้ย โดเหรอ
กัดบ่ถือ
โดโด กัดมาถือนะ
กัดบ่ถือกัดบ่ถือ
มาถือ อุ้ย
กัดไม่โดน
อะไร ตัวเล็ก กัดแม่งมัน ปลาอะไรวะบ้วนปาก โอ๊ย
เอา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  อ่ะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิกลับบ้านแล้วเพราะว่าพอฝนมันตกฝนหยุดแล้วมันมืดเร็วแสงบ่มีเฮาก็เลยแบบตกต่อบ่ได้เนาะอ่ะ
ใช่ เพราะว่าต้องรีบกลับ
มื้อนี้เฮาก็เสมอกันคนละโตแต่ว่าฉันได้กำไรนะจ๊ะฉันได้กำไรมา200 บาทอะนะ
เออยอมเจ้าถิ่นไง
น่า
เราไม่อยากไปหักหน้าเขาเดี๋ยวเขาจะเสียหน้า
เดี๋ยวเฮาค่อยไปแก้มือกันคลิปหน้าเนาะ
เออไปถิ่นพี่มั่ง
ได
เดี๋ยวพี่จะล้าง้แค้นคอยดู
ถ้าติดตามชมเดี๋ยวเฮาสิมีอันแก้มือเพราะว่ามือนี่เวลาน้อย
โอเค
นะ นี่เหยื่อนี่เฮาใส่ กบทรายข้ามแก้วกบสกลนะคะใส่ตัวน้อย 3.5 เส้นนี่ชะโดตัวใหญ่ๆพี่ชายใดกันยังเอาอยู่เบ็ดเบอร์1เองมี 3.5 เส้นกับ 4.5 เส้นน้ำหนัก6 กรัมกับ8 กรัมกัดทุกสีค่ะทุกคนมักสีแดงเอาสีนั่นตัวละ150 บาท ร้านค้าอยากได้ก็มีราคาส่งหายทักมาที่เพจกบสกลรับประกัน action ทุกโตเลยเนาะ
อ่ะ
ป้ามือนี้เฮาก็สิกลับบ้านก่อนเพราะว่าอันเปียกแล้วก็มืดแล้วเนาะ
บ๊ายบาย
เราไปแก้มือกันบ๊ายบาย